หมี
อืม
ยาวแล้ว
ก็ตื่นแล้วไง
นะ
ตื่นแล้ว
ตื่นแล้วลุกสิขดทำไม
มันหนาว
เบ๋ ลุก ดูมันดิ้นดูมันดิ้นโผล่มาแล้ว วันนี้ทำอะไร
อืม อืมหนูอ่ะอันดับแรกก็อยากกินกาแฟ กาแฟนะสองแก้ว อเมริกาโน่เหมือนเดิม
สวัสดีเช้าอันสดใสครับผม
เออจริงเหรอ
Good morning หน่อยเร็ว
Morning ดูหน้าดีมาก
เอาวันนี้ไม่รับลูกค้านะครับผมเป็นวันหยุดอีกวันหนึ่งใช่ไหม
ใช่ เราจะนอนอยากจะไป
เป็น lazy day นะ
ไหนเอาตรงๆว่าบีอยากจะมีแผนอยากจะไปไหนไหม
อันดับแรกต้องหาของอร่อยเติมพลังกันสักก่อน
บีอยากจะออกไปข้างนอกจริงๆหรอ
หืม
หรือว่าเราจะ รอกินผัดไทยแสนอร่อย
ผัดไทย <laughs> เอ้ยผัดไทยที่นี่อร่อยนะขายตอนห้าโมงเย็น
เฮ้ยหนูอยากไปทำฟันอ่ะ
ไปทำฟัน
อืม
เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่ามันยังไงได้บ้างอาบน้ำดีกว่า
ต้องถ่ายตอนอาบน้ำเปล่า
ไม่ต้องถ่ายขนาดนั้นก็ได้ หรือว่าจะถ่ายเป็นโฟเก้
ทุกคนอันนี้บอกไว้ก่อนนะว่า <laughs> ไม่ไม่เอาอันนั้นไปรอดูในโอลิไปอาบน้ำกัน น้ำลายไหลอ่ะ ไปดิ
เด็กน้อยทำอะไร
มาร์กหน้าจ้า
แปรงฟันหรือยัง
ไม่
ดีมาก
เขาบอกว่าตอนเช้าเนี่ยให้กินน้ำก่อนนอนตื่นมาแล้วก็กินน้ำลายตัวเองไปค่ะ
เออ
น้ำหนึ่งขวดบวกกับน้ำลายตัวเองมันจะช่วยทำให้เฮ้ยทำไมมันเปรี้ยวๆวะบี
เอามันเป็นสูตรมะนาวหรือเปล่า
มัน มันบูดป่ะวะ มันบูดป่ะวะเธอจะมาร์กด้วยไหม
เอาอยู่แล้ว ของแบบนี้ปฏิเสธได้ยังไง
เอาเหรอดีแล้วเราซื้อมาเผื่อเธอด้วย
อืม
เพราะว่ามันลดราคา
ดีมาก
ของราคาวันนี้เราจะใช้ที่มาร์กนี่ไม่รู้ของโรชูคีใช่ไหมทำให้รูกระชับ
โรจูคีฟ
อืม
อ่านถูกปะวะไม่รู้
คือพันไม่ได้ไม่รู้อ่ะนี่เห็นไหม
นี่
โรจูคี Perfect Poreless ห้า เอ็กซ์ Intensive Mask นะคะ ตัวนี้ก็เขาบอกว่าจะทำให้อะไรวะเนี่ยรูขุมขนจากแบบว่ากว้างๆนะคะลึกลงแก้ยากทำให้เรียบเนียนขึ้นกระจ่างใสขึ้นอย่างเร่งด่วนนะคะ เห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยด้วย ไม่มีสปอนเซอร์นะเธอ อันนี้คือแบบว่า real ๆเออเนี่ยน้ำมันอยู่ในเนี้ยกูก็จะเอามาควักออกมาใช้ทาคอด้วย
ต้องมาแล้วเนี่ย เนี่ยของมันดีก็ต้องใช้ที่คุ้ม
ถ้าเขาบอกว่ามันมันช่วยให้รูกระชับถ้าถ้าหนูเอาไปทาตรงนั้น ได้ปะ
ต้องทาหน้าอีก
เอาเหรอก็แบบอยากให้รูกระชับไงเออ เขาทาหน้าแล้วทาคอได้
ไป อาบมาเลย
เออทาคอแบบเราต้องใช้ทุกเม็ดให้มันให้มันประหยัดนะเดี๋ยวเราให้ดู
ตอนนี้ก็เอามาร์กออกเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเราจะก็จะอาบน้ำออกไปหาข้าวกินนะครับแล้วเดี๋ยวข้างนอกเป็นยังไงนะเดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศมาให้ดูแล้วกันนะครับ
รูปอะไร
อาหารเช้า
อ๋อขอบคุณค่ะคุณวิว ดีเจทำไมไอ้เป็นลูกอะไรอ่ะ
อ่ะตอนนี้นะครับ
เอ็นดูเอ็นดูความหน้าม่วงใช่ปะ
เที่ยงครึ่งแล้ว ยังไม่เสร็จเลยฮะ
อะไรดี โอเคค่ะตอนนี้เราก็พร้อมกันแล้วรอไปกี่ชั่วโมงพี่แจ๊ค
สามชั่วโมงฮะหลอกหลอกไม่ถึงนะไม่ถึงไม่ถึงประมาณชั่วโมงกว่าๆตอนนี้เป็นเวลาประมาณเที่ยงครึ่งนะครับ
ถึงปะถึงปะ ใช่เหรอเที่ยงครึ่งแล้ว
ใช่
นั่นแหละเราก็มีแผนว่าที่อันดับแรกพัดคิดว่าจะออกไปแถวนี้แหละร้านร้านทำฟันมันอยู่ใกล้แค่หกร้อยห้าสิบเมตรแต่เขายังไม่ตอบมาให้
เพราะว่าเด็กน้อยไม่ชอบแปรงไม่ชอบแปรงฟันนะฮะ
ไม่ใช่มันมีลูกแล้วลูกมันดูดแคลเซียม
อ๋อกลางคืนก็กินงุบงิบงุบงิบแล้วก็ไม่แปรงฟันบางทีก็แอบหลับนะฮะ
อ๋อ
พอเรียกปลุกก็เฮ้ยยังไม่หลับยังไม่หลับ
อะไรก็นั่นแหละท่านผู้ชมคะวันนี้เป็น vlog แรกเราก็ไม่รู้ว่าก็คือใช้ชีวิตตามปกติแหละก็คือว่ามีแผนว่าจะไปซื้อของให้กับคุณแม่ในวันเขาเรียกวันแม่สิบสองนี้แล้วนะคะอยู่ต่างจังหวัดพอดีกะว่าจะซื้อของแล้วก็ส่งไปให้เขาให้ทันวันแม่แล้วก็เดี๋ยวก็จะ
วันแม่ เราจะไปไหนกันบ้างเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูแล้วกันนะครับ
โอเคไปค่ะ นั่นนี่
อ่าตอนนี้มาถึงแล้วนะครับคิดว่าจะเป็นมาเรามาบิ๊กซีต่อ
ก็เหลือแผนที่ว่าเราจะมากินข้าวกับซื้อของให้กับคุณแม่ของเรา
อ่าใช่แล้ว
เดี๋ยวเราก็ไปดูดีกว่าว่าเราจะ กินอะไรซื้ออะไรเนาะตอนนี้เราก็ขอจอดรถก่อนนะคะ
ทำอะไร
เดี๋ยวไปกินข้าวแล้วแวะมาดูเสื้อถูกๆก็ว่าซื้อให้บีไงก็บีบอกว่าซื้อ
ไปช้อปปิ้ง ใส่อยู่เนี่ย
อันนี้ก็ลองแล้วมันถูกใจแล้วก็ใส่ไปดูทุกคนสวยไหมตัวเนี้ย มันดูเท่ปะ ราคาไม่แพงนะตัวนี้พี่เอาอะไรอ่ะเดี๋ยวซื้อให้
สองชั่วโมงผ่านไปนะ
ตัวนี้คือเหมือนโดนบังคับให้ใส่นะชอบใส่แต่งตัวอะไรก็ไม่รู้นะคะท่านผู้ชม
ชอบแต่งสบายสบาย
ก็เนี่ยสบายแล้วตัวนี้แหละ
ดูดูช้อปปิ้งของใครเอ่ย
เขาใส่ทำงาน
แป๊บเดียวเท่านั้น สิ่งที่ได้นะครับ
มื้อนี้ของเราก็คือเชสเตอร์กิวแต่มันไม่พอแค่นี้หรอกคุณเชื่อหรือเปล่าล่ะ ซื้อของเล็กๆน้อยๆให้กับคุณแม่นะคะในวัน วันอะไรวะคุณแม่
วันแม่
ไม่ใช่วันเกิดนะคะแล้วก็แอบซื้อของให้กับคุณแฟนในวันเกิดสิบสองสิงหาพร้อมกับวันแม่เหมือนกัน โชคดีจริงๆเลยใครเกิดวันเป็นเราเนี่ยโชคดีจริง เดี๋ยวซื้อเสร็จไปกินข้าวกัน นะคะ ชอบกินมากเลยไส้เนี้ย หมูหยองมาลองเย็ด
มายองนี้
อ๋อเอามันถูกลดราคาอีกแล้วทุกคนชอบจังเลยของถูก
เยอะเยอะ
สรุปเราก็มากินกันในรถอะทุกคน
ก็ เปลี่ยนบรรยากาศนะกินอาหารในรถบ้างมันก็
ถามจริงว่าเธอเปลี่ยนบรรยากาศเอาตรงๆนะที่ไม่ได้ถ่าย vlog เนี่ยส่วนมากก็กินกับข้าวเนี่ยในรถกันบ่อย่
ใช
เกือบแทบทุกวันเลยก็ว่าได้ทั้งแบบว่า
เออมันก็มันก็ได้ feel ดีนะแบบว่าไม่ต้องไปแบบไปเบียดเสียดกับกินข้าวที่ร้านอาหารกับคนอื่นอะไรเงี้ย
feel อะไรวะ เออ ปกติเนี่ยเราก็เปิดแล้วก็นั่งแล้วก็เนี่ยฟัง
ก็ไม่มีใครรู้ว่ามันจะเกิด มันก็เลยไม่ได้มีการ
อืม
ฟังเดอะช็อค
ซ้อมตรงนี้กัน
อืมเปิดไว้แบบว่า
แต่มันจะมีซ้อมไป
แล้วก็นั่งกินข้าวกันในรถเอออะไรอย่างนั้นอะ
เออเพลิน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 
เออมันได้บรรยากาศทางรถดีอ่ะไหนพี่แต๊กได้อะไรมากินของพี่อะ
ของพี่เหรอของพี่มีข้าวไก่เผ็ดแล้วก็ครัวซอง กินไปแล้วครัวซองหิวทนไม่ไหวแล้วเดี๋ยวเราก็พอกินเสร็จนะครับเราก็จะกลับที่พักนะฮะแล้วก็
อืม
มีผัดไทยเจ้าเด็ดอยู่หน้าที่พักด้วยอ่าเดี๋ยวเรากลับที่พักนะครับเดี๋ยวหลังจากกินเสร็จแล้วก็เราก็จะกลับที่พักนะฮะแล้วก็
คือเขาชอบคือดูนะ อืม
ถ่าย ผัดไทยเจ้าเด็ดมาถ้าวันนี้เปิดนะฮะ
อืม
อืม โอเคงั้นเดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อนแล้วกันนะครับ
อืม
ยังไม่อิ่มอีกเหรอจ๊ะ
ของมันเสียบ
อ๋อของมันแซ่บ
คุกกี้มันเผ็ดอืม
กินไม่หยุดเลยจ้า
เนี่ยเนี่ยปากซื้ออยู่นะน้ำก็ไม่มีกิน
ก็จะโทรมาบอกว่าเนี่ยมีคนทำต่างอยู่นะ
เผ็ดคันหัวเลยอะ
อืมเผ็ดเหงือกเลย
ไอ้เนี่ยพอร์ตมันดันเองนะอะไรอย่างเงี้ย
คิดมากเอออยากกินขนมอ่ะวันนี้เราไม่ได้ซื้อขนมมันมา
ประมาณนั้น
อืม
สำหรับข้าวในรถนี่มันก็อร่อยมากเลยนะคะทุกคน ของโปรดของเรานั่นก็คือ
ไข่ตุ๋น
พัดชอบกินไข่
ไข่ตุ๋นนะ
วิ่งมากิน
อืม
เพราะว่ามันลดราคา จากสามสิบกว่าบาทเหลือ ยี่สิบเอ็ดบาท
อืม
คือมันก็กินได้อะแล้วมันก็มันก็ถูกเลยแล้วก็แวะซื้อ เนี่ยมื้อเนี่ยในรถก็คือที่จะกินกันก่อนที่จะขับรถกลับ ที่พักก็ อ่ะเขาเรียกว่าอะไรพี่แจ๊ค
กุยช่าย
กุยช่ายสองห่อเลยแบ่งให้พี่แจ๊คหนึ่งชิ้นที่เหลือเป็นหอมพัด
อืม เพราะว่าพี่แจ็คชอบกินกุยช่ายมากก็เลยได้ไปหนึ่งชิ้น
พี่แจ๊คชอบได้ไปหนึ่งชิ้นของหนูทั้งหมดเลยของพี่แจ๊คหนูแบ่งให้หนึ่งชิ้นเผือกในนี้ไม่มีเผือกเลยมีแต่ไส้ผักที่พี่ชอบ
เออ ใช่แล้ว
หนูไม่ให้หรอกเพราะว่าหนูก็ชอบเหมือนกัน โอเคเดี๋ยวเรากินข้าวก่อนแล้วก็ไปเจอกันที่ร้านผัดไทย
เย้
ไปซื้อยานะจ๊ะไป พอดีว่าหน้าเขียว ร้านขายยาแบบ บวบ เธอเห็นภูเขานั่นไหม ชอบเขาแล้วไม่ชอบเราเหรอแฮ่บางทีพัดก็คิดนะว่า vlog แบบ วันเนี้ยที่เราทำครั้งแรกเฮ้ยมันโอเคปะวะอะไรยังไงก็คือแบบก็มีแอบแบบกังวลเหมือนกันว่ามันจะต้องมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะคะถ้ามีอะไรเพิ่มเติมไม่ชอบหรืออะไรอย่างงี้ก็ลองแซวแซวไม่ใช่แซวแซวแนะนำเขามาได้อานางมาแล้วแพงบอ
ไม่แพง
จริงป่ะ
อืม
เออ หน้าเขียวแม่งโดนแม่ง เอา ของดีฟาดหน้าไปทีนึง
มาแล้วกันไม่ค่อยสบายอยู่ ผมก็นอนไปนะปกติ ผมก็หลับตามสักพักหนึ่ง แล้วนอนหงายอยู่สักพักหนึ่งครับพี่แล้ว เหมือนกับ อีกแล้วฮะเหมือนกับผมก็พลิกตัวคราวนี้ผมพลิกตัวไปทางด้านขวา
ก่อนนะอาหารมาแล้วธรรมดาได้ราคา
มาแล้ว ตอนนี้พัดก็มาถึงห้องแล้วนะคะ ก็คงคิดว่าวันนี้จะปิดคลิปแค่นี้นะคะสำหรับ vlog ตอนนี้พัด <laughs> ใช้พี่แต๊กให้ออกให้ลงไปข้างล่างนะคะ ไปกดกาน้ำร้อนใส่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่แบบว่าประคบน้ำร้อนเอามาโปะหน้านะคะ ที่หน้าเขียว <laughs> อยู่ตอนนี้นะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบ vlog หนึ่งวันของพัดกับพี่แต๊กนะคะ ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ก็ถ้าเอ่อถ้าทำผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็คือครั้งแรกเลยในการถ่ายแบบว่า vlog หนึ่งวัน แล้วก็แบบว่าห่างหายจากการทำ YouTube หรือว่าอะไรอย่างนี้มานานมากๆเลยยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากรู้เรื่องอะไรนะคะ เกี่ยวกับพัดหรือว่าพี่แต๊กหรือว่าอะไรก็แล้วแต่คลิปหน้าอาจจะมีน้องแคคตัสรอให้น้องแคคตัสโตก่อนนะคะยังไงก็อาจจะแบบว่ามาร่วมเฟรมด้วยนะคะ วันนี้ยังไงก็ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พัดกับพี่แต๊กในการทำงานต่อไปด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามผลงานทุกช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ OnlyFans หรือว่า YouTube Facebook หรือว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับ ช่องทางของเราสองคนหรือว่า งานของเราสองคนนะคะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ เรื่องสักก็ยังสักอยู่นะคะ ตอนนี้ก็ยังหาลูกค้า <laughs> เหมือนเดิมรับสักปกตินะคะอ่ะพี่แต๊กมาปิดคลิปหน่อยเร็วๆไปแล้ว
นะ
มันก็มันก็อุ่นดีนะ
ก็สำหรับใครที่ ชอบคลิปนี้นะครับ หรืออยากจะให้เราทำอะไรก็คอมเมนต์มาบอกได้ละกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะจ๊ะ
อยากรู้อะไรก็ ถามเข้ามาได้อยากให้ทำ vlog เกี่ยวกับอะไร อยากให้ทำแบบว่าคลิปหน้าอยากจะแบบเห็นเราทำเกี่ยวกับอะไรก็ ลองพิมพ์กันเข้ามาได้เนาะ
ใช่
วันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะถูกใจหรือเปล่า แล้วก็อาจจะตัดแบบตะกุกตะกักหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องขอโทษด้วยเมื่อกี้แอบขอโทษไปแล้ว เออก็กลัวมันไม่ดีไง
อืมไม่เป็นไรคลิปแรกนะครับ ยังไงเราก็จะพัฒนาต่อไปแล้วกันนะฮะ งั้นขอบคุณมากแล้วกันนะครับ เจอกันในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ